สมเด็จต้องแก่
อะไรเกตรู้สมรู้ว่าอะไร อยู่ในคือ
เป็นเจดีย์มั้งฮะ
เจดีย์
ใช่ไหม
เจดีย์เหรอ
ครับ
ไม่รู้รู้แต่ว่าแตกรายงาน
ใช่ใช่
ขึ้นเรื่อยๆดู
เดี๋ยววิ่งอยู่นะคะ
ตรวจตรวจกันตรวจกันเดี๋ยวผมจะให้
อายุกลาง
กลางเหรออาจารย์
กลาง ดูยี่สิบสาม
หืม
อายุกลาง นี่น่าเก็บ อายุต้นนี่มันไม่สวยอายุกลางนี่ถ้าสวยมันคุณถึงอายุปลายนี่
ใช่ใช่ครับ
เราวัดไม่ได้ ว่าท่านสร้างหรือไม่สร้าง
อืม
อันนี้ถึงยุคท่าน
ไอ้นี่ถึงยุคอายุ
ถึงค่ะ
สองสองสี่ศูนย์น่าจะเป็นศูนย์เก้าศูนย์แปด
กลาง ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดเยอะศูนย์แปดศูนย์สี่เนี่ยช่วงนี้จะมี
ใช่ สอง ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์แปดเยอะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าถึงแล้ว
อายุปลายนี่ก็เป็นหมื่นกว่า
ครับ
ยุคยุคไหนมีค่ามากกว่าครับถ้าให้ให้อาจารย์ไป
ถ้าเราเล่นเราจะส่วนมากชอบยุคกลาง
ยุคกลางเพราะทันท่าน
ยุคนี้แหละค่ะองค์นี้แหละค่ะ
ว่าอายุต้นนี่พิมพ์ยังไม่สวย
ถ้าองค์องค์นี้ถ้าสมัยนี้เขาประเมินราคาเท่าไหร่ประมาณถ้าตีราคา
มันอยู่ที่เซียนมันอยู่ที่คนจะซื้อขาย
แล้วแต่กลุ่ม แล้วแต่กลุ่ม
แต่ถ้า
ถ้าอยู่ใน
แล้วแต่คนสองคนคุยกัน
เมื่อถ้าอยู่ในมือคนใหญ่คนโตพวกเซียนใส่ห้างเขาก็ตีหลักสิบหรือว่าห้าสิบอะไรขึ้นไปนะ
อืม
อืม
ครับมันอยู่ที่ กลุ่มครับ
ความที่ว่าพุทธคุณไม่ใช้
อ่ะมา มาชี้หน่อยค่ะตรงไหนคะตรงไหนที่บอกว่าเป็นยุค
เนี่ย
ซี เอ นี่นะคะท่านผู้ชม ซี เอ นะคะ
สามสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด
และและและทั้งหมดนี้ก็คือส่วนผสม อ่ามวลสารส่วนผสมว่ามวลสาร
มีอะไรบ้างมันก็ต้องอ่านเนี่ยเอาไปที่ตารางธาตุไปเทียบเอาเพราะมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ มันเยอะมากพระสมเด็จองค์หนึ่งมีมวลสารเยอะมาก
เยอะมากครับ
ถ้าถ้าของปลอมมวลสารจะไม่เยอะ
นี่คือมวลสาร
ไม่เยอะไม่
ไม่เยอะแล้วก็ขึ้นจะขึ้นมาบอกอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ
อืมว่าว่า
จะขึ้นมาบอกอีกแบบหนึ่งเลย
แล้วไอ้ไอ้
อ่า
ตัวยูตัวนี้คืออายุ
ตัวยูตัวนี้คืออายุ
ประมาณ
ประมาณ
การศาสนาหรือ
ทีนี้นะคะ
อายุกลางประมาณยี่สิบสาม อายุต้นก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอายุปลายก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อืม
แต่ถ้ามันไม่ถึงยี่สิบมันก็ ตกยุค
พระตกยุค
ไม่ทันท่าน
อืม
คือพระแท้แต่ไม่ทันท่านสร้าง มันก็เป็นอีกแบบนึง
เอ เอส
เนี่ยต้องเอาใบเนี่ย
มีสารหนูมีแร่ธาตุมีดิน
ต้องเอาใบเนี่ยไปเปรียบเปรียบเทียบ
มีพืชแร่ธาตุนะคะ
พืชมันเป็นตัวหลักอยู่แล้ว เพราะว่าร้อยแปด
มีเหล็กไหลไหมมี
มี
มีค่ะ
เหล็กไหล
มีหินมีดินมีแร่ธาตุ
อืม
นะ นี่ไง
เซตอา
ดูดแร่ธาตุ
เซตอาเท่าไหร่
แซด อาร์ สองร้อยสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์ แซด อาร์
คือเหล็กไหล
นี่ นี่นะคะ
เออจำไม่ได้
เดี๋ยวเราตัด ส่วนคลิปนี้ให้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปไว้ให้คนดู
ศูนย์
โอ้โหกล้องที่สวยนะ
สวยมากค่ะ นั่นแหละ มันจะมองเห็นส่วนผสมไอ้นู่นไอ้นี่มันจะมองเห็นหมด
นี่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 ตัวทำนี่นี่นี่ตัวทำ
สี่
เหล็กไหลเหล็กไหลอาจารย์
ตัวกัน ใช่ใช่ใช่
เอาชี้ชี้เหล็กไหลอยู่ไหนชี้
ศูนย์
ใหญ่ใช่ไหมอาจารย์
นั่นไง
ศูนย์หกสี่
นี่นี่นี่เอ้ยอย่า
สองเก้า
อ่า
สั่นที่มือนี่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 
โอ้โอ้
สองสี่หนึ่ง
นี่เด็กไหล
สวัสดีค่ะค่ะ
สองเก้าเก้า โอเคครับเดี๋ยว
เอ๊ะเห็นของดีแล้วมือสั่น
อืม
ตัวตกแตก
มีอะไรมั่งไล่ไล่ไล่หน่อย ไล่ไล่หน่อย อาจารย์
มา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 ไม่ไล่มา
ไล่มาเลย
มีไอ้นี่ด้วยใช่ไหม มีแร่ธาตุ แล้วก็มี อันนี้เป็นอะไรเหล็กไหล นั่นนั่นปุ่มเล็กๆนั่นไง
นี่ นี่นี่
ชัดๆเนี่ยใช่หมดเลยค่ะ
นี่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 แป๊บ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 เนี่ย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 
นี่ไงนี่ไงชัดๆสีดำๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ย
เนี่ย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 
ที่ไอ้เส้นเส้นดำๆเนี่ย
เนี่ย
อ่านี่แหละ
มัน
นี่นี่คือเหล็กไหล
เนี่ย ขยับแล้วมันจะท้อนแสง ครับ
ถ้าถ้าเราไม่เอาพระสมเด็จเราเอาโจเอาเหล็กไหลไป
ก็เหมือน หลวงพ่อครูบาอาจารย์หลายท่านครับ
อืม
ขออนุญาตอะไรนะขอขมากรรมแล้วก็ทุบแล้วก็ตำแล้วไปผสม
นะ
ค่ะ
มวลสารหลายๆองค์ที่เขาทำกัน
ครับครับ
แต่อันนี้ อุ้ยหลายหลายชนิดเลยนะในใบนั้น
ครับ
หลายชนิดเลยอาจารย์หยิบใบให้หมดหน่อย ไม่ไม่ใบนั้นแหละ ทั้งทั้งทั้งสองนั่นแหละ
มันผสมโต
อันนี้เยอะมากเลย
ไม่ได้อยู่ขวามือเราเนี่ยนะมือล่างล่างเนี่ย
เนี่ยส่วนผสมของพระองค์เนี้ยค่ะ ส่วนผสมมวลสารทั้งหมดอยู่สียาวจะไม่เหมือนทองคำทองคำจะมีแค่ ไม่กี่อย่างแต่พระสมเด็จนี้จะจะชัดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็คือทันยุคดูตรงนี้นะคะ
ยี่สิบสาม
มีคนบอกว่ายังไม่ใช่ครับ
ใช่ โอ้ใครบอกไม่ใช่เถียงนะคะ
มีคนบอกว่ายังไม่ใช่
เถียงเถียงเถียงเลยค่ะ
นี่
เถียงได้เลยค่ะเพราะว่าตรงนี้มัน
มีมีคนบอกว่ายังไม่ถึงครับ
เดี๋ยวทุกคน
ครับ
อันนี้นี่เม็ดทองคำนะเนี่ยนี่เม็ดทองคำเลยครับเนี่ยนี่เม็ดทองคำนี่
อาจารย์ อาจารย์สนองคะ
วาว
อาจารย์สนองคะ
เอ๊ะหมายเราไป
อาจารย์สนอง
ครับผม
เขาบอกว่าพระองค์นี้ยังยังไม่ถึงยังไม่ใช่
มีคนบอกมีเซียนบอกว่ายังไม่ถึง
มีมีคนปรามาสมาค่ะ
โอ้
ไม่เรียกตีสักทีดีไหม
แล้วแล้วแล้วแต่คนศึกษามาครับผมครับผม เราก็อธิบาย
สวยค่ะถ้าดูในกล้องใหญ่ๆคือจะสวยมากค่ะ
สวยสวยครับองค์นี้สวย แค่เห็นแค่เหล็กไหลก็พอแล้ว
ได้ไม่
ไม่เล็กไรตรงไหนไม่รู้เลย
มันได้ออกทีเดียว จะได้
ไป
อยู่
ออก
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเยอะข้างหลังจะเยอะครับ
ใหม่ทีเดียว ไม่เป็นไรก็จะได้ออกทีเดียวให้ให้ให้ดูทีเดียว
นี่ก็ใช่ เนี่ย
ดูเลยค่ะมาแล้วดูเลยนี่เด็
ข้างบนข้างบน
จะได้เอาไปเก็บไว้เผื่อจะขึ้นประกวด
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
มองไม่เห็นเลย
ก็เอามาขึ้นประกวดได้เลยค่ะ
แวบแวบนี่นี่อ่ะ
ไม่ประกวดรอรอให้เจ้าของมาเอาเจ้าของคนต่อไป
เราลองอ่ะ
เนี่ย
N M G แมงกานีส A L อลูมิเนียม
อืม ค่ะ
ไม่ใช่
S I ซิลิคอน
มันมีทั่วองค์
จ้ะ
H นี่กำมะถัน K ผมจำไม่ได้
ผมจะเห็นเม็ดทองคำข้างหลังนะ
เคจำไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวหมวยตอบให้
ทองคำ
อืม
ขอแบงค์หน่อยครับ
เค โพแทสเซียมเกลือ
เนี่ย
เออมันเป็น
พืช
ทองทองเนี่ยเหลืองๆกลมๆ
ซี เคคือแคลเซียม
นี่
ค่ะ
แคลเซียมนี่เป็นธาตุของปูน
นี่นี่นี่
มันเป็นเล็กมากต้อง
เล็กว่านี่นี่ขนาดขยายไอ้
พันหกอะ
พันหกนะครับ เนี่ย
นี่พวกแร่ไอ้นี่แร่ใส่เนี่ยวาวๆนี่ใช่
นี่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 ใช่
อืม
มีมีเยอะมากเลยส่วนผสม
เยอะ องค์องค์นี้จะเยอะมากครับ
มีเยอะมากเลย
อืม
เยอะมากๆเลย
แล้วจะได้จะได้ตรวจทีเดียวนะ
เอา
ขอขอที่คอยผมแล้วกัน
ได้ค่ะมาเลยค่ะ
ได้ตรวจทีเดียวรู้ซุ้มเลยมันเนี่ย
อาจารย์ยงยุทธ
ไม่ตลดซุ้ม
จะลดทุน
อันนี้ก็
เราเพราะว่าของเราสวยแต่เนื้อไม่จัดเลย
อันนี้ สมเด็จ
อาจารย์ถึงแปดสิบล้านไหม
อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่
อันนี้พิมพ์ใหญ่
อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่อ่าของพอหมู อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะท่านผู้ชม
นี่ก็ใหญ่องค์นี้ก็ใหญ่ เพราะมี
นี่ค่ะจะระบุไว้ให้เลยนะคะ
นี่ผมใช้ตาผมแป๊บเดียวผมรู้แล้ว
พิมพ์ใหญ่ค่ะ
พิมพ์ใหญ่
ค่ะ
คือคือภาพพิมพ์ใหญ่จะมี จะมีตรงนี้
ครับใช่
มีสังกติ
ถ้าเจดีจะไม่มีเจดีก็จะเป็น
ว่า
ยกไหน
เป็นเจดีย์มันเล็กกว่า
รู้ยี่สิบสามเลย
พิมพ์ใหญ่
ไม่ถึงสามสิบฮะ
อืม
แต่ผมแฝงผมจะเอาองค์นู้นอยู่
ค่ะ
จะได้ลบคำปรามาสคนนะครับ
ค่ะ
ว่าเราไม่ได้ออกออกของที่นั่นนั่นออกมาจากเซฟ
อืม แต่มวลสารเยอะเนาะ
หมดไอ้พวกนี้มันพระ
มวลสารเยอะ
พระแท้แต่ว่ามันไม่ถึงยุค
แต่อันนี้ถึงยุค
ถึงยุค
องค์นั้น สมเด็จองค์นั้น
ไม่ไม่ถามว่า เอาให้ที่สบายใจอ่ะ แต่อาจจะเอาขึ้นคอเอาองค์นั้น องค์นี้ตัวรอง
อ๋อ
ครับ
ไม่ฮะอย่างนี้ไม่อันตรายดี
เดี๋ยว เลข
เออ
เลขดูดูดูเทียบเอาเองครับ
อันตรายดี
อ่าดูดูเปรียบเทียบไอ
เทียบเอาเองว่าถึงยุคก็ไม่ถึงยุคไปไงเนื้อเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
ความเก่ามันยังไม่ถึงใช่ไหม
นี่นี่ที่เขาทำไว้ไอ้
ไอ้มันมันมีมวลสารแต่เนี่ยถึงยุคมันต้องเป็นแบบนี้
สีฟ้านี่คืออะไรครับอาจารย์ตะกี้
นะ
วันที่สิบสี่
องค์องค์ปลาย สีฟ้านี้
สีฟ้ามันก็เป็น
เนี่ยครับสีฟ้าฟ้า
ดินเจ็ดปงเจ็ดป่า
อ๋อนี่ดินดินพวกดินผสมไอ้ พระพระเนื้อดินสมเด็จสีอ่ะมันมีทั้งหมดเจ็ดสีนะ
ที่เขาว่าดิน
อ๋อ
เป็นพวกเศษอ่ะพวกเศษเศษเนี่ยพระสมเด็จอ่ะ
เจ็ดปงเจ็ดป่านะคะ
อืม
มันมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีม่วง
ครับผม
สีดำ มีหมดแต่นี้เศษเศษด้านหลังมาผสม
หืม ไอ้ไอ้ฝั่งฝั่งซ้ายยุคปลายเหรอ
ใช่
ใช่
เฮ้ยทำไมนึกเขามันมีทองเยอะนะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวอะทองมันผสมที่หลังนี่จะต้องดูยุคต้นดูเนื้อดิ
ไม่ไม่ไม่ แต่เขาบอกว่าผสมผสมที่ดำมัน
นี่องค์องค์นี้เนี่ยเชียบเลยองค์นี้องค์นี้ใคร
ไม่ทันไม่ทันนะ
องค์นี้ใครเห็นก็ตะลึงเลยแหละองค์นี้
เนี่ยเนื้อหามันไม่มันไม่ไม่ถึงอะ ความ แตกอะ
อันนี้อันนี้พระพระ
มันไม่ทัน
มัน
ใช่แท้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงยุค
แปลไม่ทันสมเด็จโต
ไม่ทันยุค
ค่ะ
อืม
อันนี้คือพระแท้แต่ไม่ทันยุคแต่ถ้าพระพระทันยุค
แต่มวลแต่มวลสารได้
นะมันก็มันสารมันมัน
มวลสารได้
มวลสารก็ของวัดระฆังนะ
ผสม
ครับ
วัฒกรรม
โอเค สมมติว่าสมเด็จโตท่าน มรณภาพไปแล้วนะ
ครับ
สมเด็จอีกองค์สมเด็จเจริญแก่ท่านขึ้นมาก็นั่งเอามวลสารตัวนั้นใช่ใช่
ก็มวลสารของของท่านก็ไป
มันอาจจะเป็น ปูหินปูหน้าก็ได้เพราะพิมพ์ยังอยู่
ครับ
แล้วเนื้อมวลสารเขาสูตรเดียวกันแต่ว่าเวลายิงขึ้นมาออกไซด์ไม่ได้
อืม
ไม่จริงๆแล้วองค์เนี้ยอยู่ข้างนอก ผมก็เลยเห็นง่ายกว่าเพราะว่าแผงง่ายกว่า
ได้
แต่แต่องค์นี้อยู่ในเขาเก็บไว้ในในกล่าวหา
ในเซฟครับ
เนี่ยเราก็เราก็เทียบดูว่าระหว่างแท้กับ
ครับ
ทันยุคกับไม่ทันยุคอ่ะพูดดีกว่านี่อย่าไปพูดว่าแท้จริง
ว่าทันยุคไม่ทันยุคไม่ทันยุค
เนี่ยดูเนื้อความแห้งความกรอบความแยกมันไม่เหมือน
ครับผม
ให้ดูแค่นั้น เนี่ย แล้วคนที่ว่าเป็นเจ้าของพระจะได้สบายใจดู
ครับผม
ไม่กล้องสิบเอ็กมองแล้วบอกแท้เก๊
ใช่
ครับ
มันมันมันพิสูจน์ไม่ได้
โดนปามาสมาแล้วครับ
เออ
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงยังบอกยังไม่ถึง
ผมว่ายังไม่ถึงนะ
เนื้อเนื้อเนื้อใหม่กับเนื้อเก่าแตกต่างกันมากเลยค่ะ
ครับครับแตกต่างกันครับ
ค่ะวันนี้เราก็กราบขอบพระคุณนะคะ คนที่ท่านที่เอาพระมาตรวจในสมาคม
ครับ ครับ คนใหญ่คนโตครับขอบพระคุณเจ้านายครับครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะได้ออกออกแค่เสียงนะคะออกออกทั้งหมดไม่ได้
ครับผม ครับผม
ไม่ได้
อีช่องเรานี่มันอ่าสมาคมเรานี่มีคนมาตรวจแบบ เยอะมากเลยแต่ส่วนมากปิดหน้า เพราะว่า
ใช่ท่านมีแต่คนใหญ่คนโตข้าราชการ
ทำ ทำให้คนสงสัยนะคะทำให้คนสงสัยเล่น
ครับผม ครับ
บางครั้ง พลเอกพลอากาศเอก
ใช่
ไม่ยอมเปิดหน้า
จะ
ทั้งรัฐมนตรีทั้งเจ้าสัว
หลาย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 ท่านนะคะ
ก็มาเยอะ แต่ท่านก็ไม่อยากจะออกตัวครับผม
ค่ะ ก็วันนี้เราก็
ครับ ดีดีดี
กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมเจอกันนะคะ วันที่หนึ่งมีนานะคะ
ถ้าใครสะดวกก็มาตรวจสอบได้นะ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
นะ
ที่ไหนครับ ที่
ราชภัฏบางเขนนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับ
ค่ะ มีนาหก
ในวันนั้นเจอคุณตัน
สองห้าหกแปดเจอกับคุณอิชิตันอีกรอบนะคะนี่
พี่ชิตันครับ ครับผม
ข้างหน้านะข้างหน้า
นะคะ
นี่
อ๋อ
นี่นี่นี่
นี่นะคะ
ถูกแรก